สวัสดีครับชื่อพื้อครับ
ชื่อสราวุธกาญจนสวัสดิ์ครับ
ตำแหน่งได้ครับตอนนี้
ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ้อแดงครับ
ครับซึ่งก็ลงส่งเรือกี่ลำ
ส่งเรือทุกประเภทครับ ทั้งหมดสามประเภทครับ
อืมลำเดียว
ครับ
ชื่อเรือว่าพื้อครับ
พระนเรศวรครับ
พระนเรศวรเคยได้แชมป์หรือเปล่าวะ
เคยครองถ้วยโลเคยครองถ้วยพระราชทานโลพระราชทานแล้วก็ถ้วยผู้นำปี56ครับ
โอ้สร้างประเภทเลยเนาะ
สามประเภทเลยครับ
ซึ่งปีนี้ขาดว่าบนพื้อบ้าง
ปีนี้ก็ความหวังลึกๆว่าน่าจะอย่างน้อยๆต้องได้สักถ้วยครับ
อย่างน้อยๆนะ
ครับ
ฝีพายมาจากไหนอ่ะ
ฝีพายก็เป็นคนบ้านเราครับเป็นคนพ้อแดงเป็นคนเนี้ยอยู่ในตลาดมังแถวแถวใกล้ใกล้ใกล้บ้านเนี่ยครับ
ครับซึ่งเสร็จแล้ว ตอนนี้นี่มันประเภทกอคุณจ้างฝีพายหนอไหม
ไม่ได้จ้างครับก็น่าจะรวมเอาฝีพายภายในจังหวัดชุมพรเนี่ยครับ
อ๋อ ซึ่งคิดว่าจะสู้กับฝีพายนู้ได้เหรอ
ก็ได้ไม่ได้ก็ต้องวัดกันอีกทีครับ
แต่ว่าเต็มทีนะ
ใช่ครับ
ซ้อมมากี่วันแล้วอะ
ซ้อมประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนเลยนะแข็งแรงดีไหม
ครับ แข็งแรงครับ
แข็งแรงนะ
ครับได้โค้ชทีมชาติมาช่วย
ซึ่งใครสนับสนุนบางคนพ้อแดงสนับสนุนบางไหม
ก็มีพี่น้องชาวพ้อแดงก็ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยเอาของกินอะไรมา ให้กับฝีพายครับแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนหลักก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลพ้อแดงครับ
ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะ
ครับ
โอเคแล้วก็ คิดว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เตินจะได้กี่รางวัล ตั้งเป้าไว้
ตั้งเป้าไว้อย่างน้อยหนึ่งรางวัลครับ
เอาแค่รางวัลเดียวนะ
ครับอย่างน้อยครับอย่างน้อย
อย่างน้อยนะ
ครับ
เอาย้ายเตินได้เชิญชวนคนพ้อแดงมาช่วยกันเชียร์เรือพ้อแดง
ครับก็ป้าถึงพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลพ้อแดงแล้วก็ ชาวตำบลใกล้เคียงที่ มีใจในรักในการรักเรือยาวแข่งเรือยาวตำของอำเภอหลังสวนนะครับมาช่วยคว้าเป็นแรงเชียร์ให้กับฝีพายตำบลพ้อแดงเรือพระนเรศวรด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไกลแสนไกลน้ำโขงโยงมาแม่ตาเปียเรือดีเรือชัย จากเมือง